สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศจากอยู่ในฟาร์มนะคะ มาที่งาน AGRI TECHNICA 2024 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะอังก็จะพาไปชมนวัตกรรมต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการเกษตร ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ โซนนี้น่าจะเป็นนวัตกรรมของ เยอรมัน อย่างอันนี้ก็จะเป็นสายยางที่ใช้ในการ รดน้ำแปลงผัก เดี๋ยวนี้มีแต่บูธแบบที่เป็นแบบ นวัตกรรมของต่างประเทศ จะมีทั้งเกาหลี อินโด จีน ญี่ปุ่นก็มี ค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับการเครื่องผสมอาหาร TMR นะคะ จากเยอรมนีเลยที่เขาจะนำมาขายหรือว่ามาให้เราได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเราเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับ ใช้อัดฟางเป็นรถที่ใช้อัดฟาง สำหรับอันนี้นะคะก็เป็น รถที่ใช้ในการทำพืชอาหารสัตว์หรือว่าเฮนะคะ ที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ในช่วงหน้าหนาวหรือว่าหน้าแล้งที่เราไม่มีพืชอาหารสัตว์เพียงพอนะคะ ก็ใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงลงเพจได้ไหมคะ
ได้ เอาได้เลยครับได้เลย ถือ
ถือก็ได้หรือว่าติดก็ได้ค่ะ
เอาถือก็ได้ครับถือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับ
อันนี้เป็นเครื่องเกี่ยวกับเครื่องอัด bale ครับเครื่องอัดก้อนเกี่ยวกับตัวข้าวโพดนะครับในไทยเราเนี่ยจะมีพวกเกี่ยวกับข้าวโพดเยอะมากเวลาเราปลูกในไทยเนาะแล้วก็สุดท้ายไม่รู้เนี่ยไม่รู้จะเอาไว้ไว้ไหนเก็บที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะส่งให้เกษตรกรยังไงดีนะครับที่ทางนี้เป็นทางออกของเราคือเป็นก้อน bale ใหญ่ๆอย่างนี้เลยก้อน bale อย่างเงี้ยครับคือหมายความว่าจะเป็น500กิโล80กิโลได้หมดเลยแต่เครื่องตัวนี้จะอัดได้หมดเลยครับตั้งแต่80ยัน500สมมติว่าเราใส่ข้าวโพดไปปุ๊บมันจะเป็นการ roll ข้างในครับเป็นการหมุนข้างในแล้วก็ออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆเวลาวัวกินเนี่ยครับวัวเนี่ยจะได้น้ำนมเพิ่มขึ้น 30%แล้วก็ไขมันวัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 35%เนื่องจากว่ามันไม่มีอากาศเข้าไปเลยมันอัดแน่นมากพออัดแน่นมากเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะเกิดขึ้นมีกรดมีความเปรี้ยวๆแล้ววัวก็จะอร่อยวัวบอกว่าวัวอร่อยมากชอบมากแล้ววัวก็จะไม่กินอาหารอย่างอื่นอีกเลยนอกจากกินอาหารนี้ครับผม ใช่
นอกจากข้าวโพดแล้วอ่ะพวกหญ้าเนเปียหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
อืม ได้ ได้หมดเลยครับหญ้าเนเปียอะไรก็ได้ที่สามารถจับตัวเป็นก้อนได้อยากให้ทางด้านของคุณลูกค้าเนี่ยลองจับก่อนหรือว่าทางด้านของเกษตรกรทุกคนนะครับลองจับดูก่อนว่าเฮ้ยปั้นเป็นก้อนได้มาอัดได้หมดทุกอย่างเลยเราสามารถอัดได้หมดเลยเป็นเครื่องอัดดีกว่าเป็นเครื่อง wrap เป็นเครื่องฟิล์ม ให้สารผสมอ่อนได้
ก็คือเราไม่ต้องแบบว่าขุดหลุมใหญ่ๆเพื่อที่จะหมักแล้ว
ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าบังเกอร์ไซโลเนาะ
บังเกอร์อ๋อค่ะ
บังเกอร์ไซโลเนี่ยเกษตรกรบ้านเราเนี่ยใช้บังเกอร์ไซโลอยู่ ซึ่งเวลามันสูญเสียมันสูญเสียเยอะมาก
ค่ะ
อาจจะมีการขาดหายตกหล่น มีการเน่าเสีย แต่ตัวนี้ไม่เลยไม่ต้องขุดเลย สูญเสียต่อปีแค่1%เอง
อืม
อันนั้นสูญเสียจะ20%เลย อันนี้ลดไปเยอะมาก แต่ก็เกษตรกรบ้านเราอาจจะต้องมาเรียนรู้กันก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าเกษตรกรบ้านเรายังใหม่อยู่กับนวัตกรรมเนาะ เครื่องจักรมันเยอะมากในงานนี้เนาะมาเที่ยวในงานนี้ก็โอ้โหเครื่องจักรมหาศาลหมดเลย
ค่ะ
ก็ต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่าเป็นยังไงยังไงที่ไหนเนาะ แบบว่าต้องใช้ยังไงบ้าง คุ้มไหมที่จะลงทุน อันนี้ก็ต้องสอนเกษตรกรอีกทีหนึ่งตรงนี้
อืม ในเรื่องของราคาเนี่ยมัน
อืม
จำกัดไหมคะว่าเป็นเฉพาะเกษตรกรที่แบบว่า ต้นทุนสูงเท่านั้น
เอาจริงถามว่าถ้าเรื่องราคาอาจจะจำกัดอยู่ประมาณนั้นด้วย แต่ถามว่าเรามีทางออกทางอื่นให้เกษตรกรไหมเรามีทางออกให้อยู่แล้ว เนื่องจากทางผมเนี่ยเป็น dealer แต่ทางตัวผมเองอ่ะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับทางด้านของเกษตรกรเป็นหลักอยู่แล้ว เรามีทางออกให้เกษตรกรทุกระดับ ไม่ว่าจะมีคุณเริ่มต้นเท่าไหร่ เราช่วยคุณได้หมด หาทางออกช่วยกันได้ แต่ถ้าตัวเครื่องนี้จะเป็นเกษตรกรที่อาจจะเป็นผู้ผลิตรายใหญ่สักนิดนึง
พูดเลย ค่ะ
ประมาณนี้ครับใช่อาจจะเหมาะมากกว่า
ใช้ในการลดต้นทุน
ลดต้นทุนแล้วก็ลดค่าขนส่ง แล้วก็ช่วยให้อาหารมีคุณภาพมากขึ้น พอในอนาคตนะครับอีก10ปีข้างหน้าหญ้าในประเทศไทยเราอาจจะแบบจากเขียวๆเนี่ยจะกลายเป็นแบบแห้งๆแล้วหน้าแล้งเริ่มมากขึ้นเนาะตัวนี้ก็จะรักษาให้อยู่ได้นานขึ้น สามารถวัวสามารถกินได้มากขึ้นได้อีกในนี้
แล้วอันเนี้ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงเหรอคะ
แต่จากอื่นไงคือทางเราเนี่ยมี pressure ที่สูงมากเวลาเราอัดเนี่ยเราสามารถจับเป็นก้อนเนี่ยคุณพิธีกรสามารถจับได้เลยนะเนี่ยเป็นก้อนเลยแน่นมากแน่นมากๆแล้วก็อย่างคือคุณค่าทางอาหารเนี่ยจะเก็บคงที่ได้เยอะมากจะดีกว่าจะเรียกว่าจะดีกว่าแบรนด์อื่นดีกว่าเรียกว่าเราแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงดีกว่าเนาะ
อ๋อ ใช่
ให้ทางด้านที่บ้านเขาไปคิดกันว่าแตกต่างยังไงดีกว่าโอเคก็คือเราเนี่ยแน่นนะครับผมแน่นแล้วก็จุลินทรีย์เยอะเวลาอัดนานๆเนี่ยจะมีค่ากรดอะไรสูงขึ้นวัวกินปุ๊บวัวก็จะได้น้ำนมเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
แค่น้ำนมเพิ่มขึ้นผมว่าทางบ้านอาจจะคิดแล้วว่าน้ำนมเพิ่มขึ้นแล้วน่าจะน่าลงทุนแล้วลองมาดูก่อนที่งานลองมาจับลองมาสัมผัสลองมาคุยกันก่อนก็ได้ผมว่าอันนี้เราน่าจะเหนือกว่าแบรนด์อื่นนิดนึงนะครับ <laughs> ได้ครับยินดีครับขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้เป็น รถอีกทีหนึ่งที่เขาใช้แบบว่าต่อ พี่คะขออนุญาตนะคะพอดีว่าสนใจนวัตกรรมตัวเนี้ยค่ะก็เลยขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ Hello Hi คืออยากทราบว่านวัตกรรมตัวเนี้ยค่ะแตกต่างจากท้องตลาดยังไงบ้างคะ
Okay, the first question, she want to know about like the different innovation of this machine and like the other machine.
Actually, this is our feeder mixer wagons. The most and the biggest advantage is that the mixing of the feed, it's more homogeneous thanks to our special design on the auger inside the machine. Also, the display system here is a programmable digital weighting system. It can guide the farmer to guide him to make the ration that the nutrition engineer give it to him. For example, if we talk about this weighting system, when he program it, it gives him the guiding to make the exact ration that he must give to his cow. So which means that he win a lot of money because he have it's give him how many kg he load inside the machine. So and it's report him every 6 months or every 1 year. It gives him a report what he give to his cows every year, like how many kg from this, from this, from this. So he make his calculation and using this kind of feeder mixer in the farm, it increase the milk that you get from the cows by 12%. This is the most advantage of using a feeder mixer.
ก็คือนวัตกรรมของเราอะค่ะ คือเราจะสามารถคำนวณได้ว่าสมมติว่าโคที่โรงงานนี่ใช่ไหมคะที่ฟาร์มมีกี่ตัวอะไรเงี้ยเราก็สามารถคำนวณได้ว่าเออควรจะแบบว่า mix หรือว่าผสมอะไรเท่าไหร่ให้มันแบบว่าพอดี โดยที่แบบว่าไม่ต้องสูญเสียแบบว่าอาหารส่วนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วสามารถใช้กับสเกลฟาร์มที่ใหญ่ขนาดไหนคะ
And how about like this one can use like how many cows, like the maximum of the farm?
We have different capacities. We have up to 52 cubic meter.
Like we have like
This is for
H6, right?
example, 6 cubic meter,
Yeah.
which means nearly 2 tons feed.
And how about like the biggest one?
The biggest is H52.
H 52อ๋อ ก็คือเรามีเครื่องเนี้ยหลายขนาดค่ะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละฟาร์มเขาแบบว่าเป็นฟาร์มใหญ่ขนาดไหน เช่นอันเนี้ยมันแค่ H6 มีสูงสุดคือ 52 เลย อันนี้แค่ขนาดแค่ H6
อ๋ออันนี้แค่เอามาโชว์เฉยๆอ๋อ
6 cubic ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ มาก
Thank you.
ะ Thank you, thank you.
เลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงโคนะคะ ซึ่งเมื่อโคกินอาหารหมดนะคะ ก็จะทำให้ลดต้นทุนค่าอาหารได้ค่ะ แล้วก็ขนาดอาหารที่เล็กนะคะ จะทำให้โคสามารถดึงเอาโภชนะในอาหารนะคะ ไปสร้างเนื้อได้มากขึ้นค่ะ
ในงานได้จัดแสดงเครื่องผสมอาหาร TMR โชว์ด้วยกันทั้งหมด 3 แบรนด์ด้วยกัน สำหรับเครื่อง TMR นะคะ มี load cell หรือตาชั่งที่ติดอยู่ในเครื่องผสมอาหารเรียบร้อยแล้ว ทำให้ง่ายต่อการคำนวณสูตรอาหาร และอาหารที่สัตว์ต้องกินในแต่ละวันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการพาทัวร์งาน AGRI TECHNICA ของเราในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีนวัตกรรมไหนที่น่าสนใจบ้าง ลองคอมเมนต์กันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ